กินแล้วโจ๊ะ อุ้ย กินแล้วครับกินแล้วครับ แบบนี้ครับแบบนี้ครับผมนี่ครับแบบนี้ครับ ดูไซส์ครับ เห็นไหมครับ โอ้ยไซส์สวยๆเลยครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ แบบนี้ครับแบบนี้ครับโอ้ย ดูไซส์ครับ โอ้ย อ่ะ วันนี้นะครับออกตกปลากดเช่นเคยนะครับก็สวัสดีนะครับ FC ทุกคนนะครับกับช่อง J.boyfishing นะครับหมายเราวันนี้ก็นี่เลย ตากล้องหันให้ดูหน่อยครับ โอ้ น้ำมันแห้งนะครับพอดี เคยมานะครับ ฝายตรงเนี้ยน้ำมันจะแรงเราก็ตกเลาะข้างฝาย คราวนี้เหมือนตรงนู้นมันพังครับตอนช่วงที่น้ำมาไมโครก็เลยจกเปิดตรงนู้นน้ำไหล ตรงนี้ก็เลยเป็นน้ำตื้นนะครับ ที่มองเนี่ยเห็นมีแต่พวกปลาขยงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะ ไปลองหย่อนดูนะครับว่า จะมีตัวให้ชมหรือเปล่านะครับจะมีกับข้าวกินไหมวันนี้นะครับ FC ได้ชมแน่นอนครับ เล็กหรือใหญ่นับหนึ่งครับเพราะว่าปลากดแบบนี้น้ำลักษณะนี้ครับ น้ำมันน้อยตัวใหญ่อาจจะลงวังนะครับก็จะเหลือตัวเล็กๆเนี่ยวิ่งอยู่แถวนี้หรืออาจจะมีตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ก็โอเค ไม่พูดมากแล้ว ถังหนึ่งใบ หมามหนึ่งขวดหมามขวดนี้6 เดือนนะครับนี่เพิ่งเอาออกมาใช้ครับสภาพนี่กิฟเลยเดี๋ยวจะให้ดูในต้นคลิปนะครับไป ลองเลยลุยเลยครับ โอ้หนันสวย ที่เดิม โอ้ย เดี๋ยวมาดูจุดนี้ครับผมนี่สวยมากครับ มีตัวเดี๋ยวมาลุ้นครับ ใกล้ๆครับเคาะปลากดไม่ต้องไกล กินแล้วโจ๊ะ อุ้ย อุ้ยลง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  เฮ้ยเกือบไปแล้วครับ นี่ครับดูไซส์โอ้โห เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องครับ วัดเบาไปครับเมื่อกี้ ทำไม นี่ครับชม ไปแล้วครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับผมนี่ มาอีกแล้วครับ มันเป็นแอ่งนะครับเป็นเวิ้งนะครับน้ำมันไหลทางนู้นครับตรงนี้มันเป็นเวิ้งนะครับ ปลามันก็หลบๆอยู่นะครับหากินลูกปลานะครับปลากดนะครับ อ่ะเดี๋ยวชมต่อ ไปไกลเลย เอ้า นี่ครับ ยกขึ้นมาก็ติดแล้วครับโอ้โห ปลากดน้อยครับ เป็นเรื่องครับ เล็กใหญ่ครับโดนหมดครับ เดี๋ยวขอ เหยื่ออีกสักชิ้นนะครับ นี่ออกมาเลย ปึ๊บ เกี่ยว เล็กใหญ่ครับมีตัวครับโดนหมดครับเดี๋ยวรอชม กินแล้วครับกินแล้วครับ แบบนี้ครับแบบนี้ครับผมนี่ครับแบบนี้ครับ ดูไซส์ครับ เห็นไหมครับ โหยไซส์สวยๆเลยครับ จุดเดียวรู้เรื่องครับแบบนี้ครับ มองหมายให้ออกนะครับ ได้ตัวแน่นอนครับ จุดเดียวครับ กี่ตัวเราไม่รู้ครับเล็กใหญ่นับหนึ่งครับ เอาหมดครับ ของง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอชม จุดเดิมนะครับจุดเดิม ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่ครับผมนี่ครับไปแล้วครับเห็นไหมทุนดึงทุนไม่ทันจมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไซส์ไม่ถึงกับใหญ่มากแต่ไซส์สวยครับไซส์นี้เป็นไซส์ที่ กำลังแกงครับ นี่ครับ สงสัยวันนี้มาจุดเดียวกลับบ้านดีกว่าครับนี่ <laughs> นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวดูต่อ อ่ะรอชม อย่างนี้ไม่ใช่ปลากดนะครับเนี่ยดูการตอดนะครับเนี่ยนี่ อ้าวเป็นปลากดน้อยนะครับโอ้โหผมนึกว่าไม่ใช่ปลากดครับนี่ครับ เอาหมดครับวันนี้เล็กใหญ่ครับ นับเอาเองนะครับว่าจุดนี้นะครับเนี่ยที่ผมลงมาตกเนี่ย ได้กี่ตัวนะครับจุดนี้ ดูสีเหยื่อครับเนี่ยให้ดูเดี๋ยวผมดูสีเหยื่อ ไม่ดำนะครับเนี่ยดูสีครับเห็นสีไหมครับไม่ดำนะเนี่ยดูเหยื่อผมนะ นี่ผมจะบอกว่ากระปุกเนี้ย6 เดือนนะครับกระปุกนี้6 เดือนนะครับทำเสร็จนะครับ3 วันผมแช่ตู้เย็นเลยนะครับพอแช่ตู้เย็นปุ๊บเหยื่อมันจะคงสภาพนะครับมันจะรักษาสภาพของมันเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เน่าไม่เสียนะครับแบบนี้นะบางคนบอกโอ้ยมันเขียวมันดำก็แสดงว่าอาจจะไม่แช่ตู้เย็นหรือ ความเย็นบางทีอาจจะไม่พอไม่เพียงพอนะครับก็เป็นไปได้หมดนะครับ หรือบางคนอาจจะใส่ไข่ขาวผสมไข่แดงไปด้วยจะทำให้เหยื่อมันเน่านะครับหรือใส่เกลือเน่าแน่นอนนะครับผมใส่น้ำปลา โอเคเดี๋ยวดูแถวเนี้ยใกล้ๆดีกว่าครับไม่ต้องไปไกลแล้ววันนี้ ตกบริเวณนี้ได้กับข้าวแล้วครับเดี๋ยวหาที่ก่อน นี่ก็โอ้โหนี่เดี๋ยวให้ดูนี่ ตากล้อง แป๊บเดียวครับดูครับ นี่ครับแป๊บเดียว เห็นไหม หาวนแถวนี้พอครับ ไปเดี๋ยวมาดูเอาตรงไหนดี โอเคเดี๋ยว ขี่เลาะมานะครับเป็นคลองเนี้ยเดี๋ยวลองดูจุดนี้ดีกว่านะครับ อาจจะลงยากนิดนึงนะครับ ต้องเอาถังลงมาด้วยครับถ้าไม่เอาถังลงมาเดี๋ยว FC บ่นอีกนะครับว่า ทำไมไม่เอาถังลงมา อ่ะปั่นนี้เลยปึ๊บ ปึ๊บ น้ำไม่น่าจะลึกเท่าไหร่นะครับดูจาก ที่ไหลแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดู รอลึกๆหน่อย น้ำไหลนะครับ ไหลแรงด้วยนะครับ นี่ครับ ติดมาดื้อๆเลยครับผมนี่ครับ ปลากดใหญ่ไปไหนหมดครับคลองนี้ มีตัวกินอยู่นะครับแต่น้ำมันไหลอะตกยาก กินแล้วครับกินแล้วนี่ครับเห็นไหม นี่ครับ ตัวเล็กตัวน้อยครับกินหมดนะครับปลากดอ่ะ กินดีจริงครับขอแค่มีตัวครับ คลองไหนก็ช่างครับถ้ามีตัวนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ครับ มันกินหมดแหละ ไปหน่อย โอ้โหเยอะเลยครับ ดู ไปละเห็นไหม กินมันมากครับ ดูทุ่นดีๆนะ นี่ครับกินละกินละ นี่ครับโอ้โหปลากดเล็กนะครับกินดุเดือดมากครับ เดี๋ยวดู มึงเก็บเหยื่อหน่อย เหยื่อเสียดาย โอเค ลงมาแล้วครับคราวนี้ ตัวไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวรอไปจุดหน้าสักจุดนะครับเดี๋ยวถ้าเจอไซส์เท่านี้เราก็ กลับบ้านดีกว่านะครับพอดี มันก็ ไซส์กำลังกินแล้วครับตัวเล็กตัวน้อย แต่กลัว FC นะครับจะไม่มันนะครับ เพราะว่าเห็นแต่มีไซส์เล็กๆนะครับ วันนี้เราเข้ามาคลองเส้นนี้นะครับก็ อาจจะน่าผิดหวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าน้ำมันแห้งนะ ถ้าไม่แห้งก็สนุกแน่นอนครับเพราะว่าเส้นนี้มันปกติมีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวลงไปสักที่หนึ่งถ้าได้เล็กๆแบบนี้นะครับก็ กลับบ้านดีกว่าพอได้กับข้าวแล้ว แต่ถ้าตกนะถ้าไม่ได้ซีเรียสนะครับเนี่ยนั่งเคาะเนี่ย เดินเลาะเรื่อยๆเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ยต้องเป็นครึ่งๆถังแล้วครับ ลงไม่ได้ลงดึงลงดึงเลยครับแต่ต้องตัวเบ็ดเล็กกว่านี้นิดนึงถึงจะดี ไปขยับอีกที่หนึ่ง ขับรถมาครับผมนี่มาเจอเวิ้งดูดิ คลองเส้นนี้ครับ เมื่อก่อนเคยมารวยปลาช่อนปลาชะโดนะครับเยอะมากเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีปลากดหรือเปล่าครับเดี๋ยวรอชมกัน เอาละ น้ำใสนะครับบอกไว้ก่อนน้ำใสนะครับที่เราตกเมื่อกี้น้ำขุ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ กินนะครับกินนะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ปลากด ไม่ เล่นริมครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ แบบนี้ครับแบบนี้ครับโอ้ย ดูไซส์ครับ โอ้ย เอาแล้วครับ เป็นไงครับที่กว้างไหมโคตรกว้างเลยครับแบบนี้ครับ ไม่รอดนะครับเห็นไหมดูที่ครับ หมายสวยมากครับ เป็นเหมือน ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นต่อรับน้ำมาจากแม่น้ำมาตรงนี้ใหญ่มากกว้างมากครับเห็นไหมจะกว้างหรือจะเล็กจะอะไรก็ช่างครับ ถ้ามีตัวครับมันกินหมดแล้วครับ แหมมาเจอของใหญ่แล้วทีแรกเรานึกว่าจะได้แต่ตัวเล็กๆนะครับ ตัวเดียวเองครับโอ้เสียดาย ไซส์สวยด้วยนะครับมันต้องมีเวลาครับเนี่ยที่อย่างเงี้ย คือพอดีเราจะกลับแล้วนะครับแล้วมาเจอที่แบบเนี้ย ไหนวะปลาอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ตัว นี่ตัวหนึ่งนะครับอันนี้ตัวโยนขึ้นมานะครับก็ เอาไงดีมันเป็นรอยต่อนะครับเป็นน้ำที่เราตกมาเป็นคลองฝั่งนี้เป็นคลองตากล้องหันไปฝั่งนี้เป็นคลองนะเนี่ยฝั่งนี้เป็นคลองครับแล้วฝั่งเนี้ย ก็เป็นคลองใหญ่นะครับน้ำมันตัดกันเนี่ยฝั่งนี้น้ำใสฝั่งนี้น้ำขุ่นนะครับ หรือเอาไงดี เดี๋ยวแป๊บนึง ไหนเหยื่อวะ เดี๋ยวลองตกฝั่งเนี้ยน้ำใสกับน้ำขุ่นเจอนี่ มันจะกินไหม นี่ครับ ฝั่งน้ำใสฝั่งน้ำขุ่นนะเดี๋ยวมาดู เห็นไหม ถ้ากล้องชัดๆนะจะเห็นเลยว่าน้ำมันสองสีนะครับ อ่ะโอเคมาดู ตรงนี้ ดูทุ่นดีๆนะ ไปละไปละ ไปละ โอ้โห เมื่อกี้ตกฝั่งนู้นตัวใหญ่มา กลับมาฝั่งเดิมแม่งตัวเล็กแล้ว เอาไว้นี่ก่อน มันน่ามีตัวใหญ่อะเดี๋ยว โอเคดู แล้วนี่ครับ โอ้โห วันนี้สงสัยเจอแต่ตัวแบบนี้จริงๆครับก็โอเค อ่ะ เราบอกไว้แล้วนะครับว่าถ้าเราเจอไซส์เนี่ยนี่ดูตากล้องดู เราบอกไว้แล้วถ้าเราเจอไซส์เท่านี้นะครับเราจะปิดคลิปนะครับเพราะว่า จุดเราไปลงจุดหนึ่งเราได้10 กว่าตัวจุดหนึ่งเราได้กับข้าวแล้วนะครับและแดดก็ร้อนแล้วนะครับ สองฟากนี้ก็โหหมายสวยครับเอาไว้วันหลังมาเคาะให้ดูนี่ รอยมีคนตกนะครับตอนคืนนี่เห็นไหม อ่ะเห็นไหมดูมีที่ปักมงปักไม้ตรงตะเกียงพร้อม โอเคเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์นะครับ ก็ไม่ขี้เหร่นะครับปลาวันนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะ เดี๋ยวให้ดูปลานะครับวันนี้ปลาผมก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ นี่ครับ อ่ะดู ไซส์ปลาครับไม่ได้ขี้เหร่นะครับวันนี้ครับได้แกงหม้อใหญ่ๆเลยครับผม แกงหน่อไม้ครับเด็ดสุดแล้วครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม ไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่นะครับพอดี ทีแรกรับปากกับ FC ว่าจะไม่หายหน้าไปไหนแล้วนะครับ ก็พอดีมีงานโรงเรียนเข้ามานะครับต้องทำเด็กๆเนี่ยไปเต้นนะครับ เปิดเทอมต้องทำเด็กเต้นเลยเพราะฉะนั้นผมก็ต้องซ้อมนะครับก็มีเวลาว่าง พอดีวันนี้มาธุระที่บ้านนะครับ ก็เลยมีโอกาสนะครับมาตกให้ชมนะครับ เดี๋ยว เจอกันนะครับผมยังไม่ได้กลับนะครับ อยู่อีก2 วัน เดี๋ยว อ่ะผมยังไม่ได้กลับนะครับยังอยู่อีก2 วันนะครับก็เดี๋ยวมีคลิปให้ลงให้ชมแน่นอนครับ แน่ๆเลยเดี๋ยว ไปตกหมายเดิมให้ชมแน่นะครับท่อปูนริมถนนนะครับ ตอนนี้เขาว่าน้ำมาผมว่าต้องมีไซส์เด็ดๆให้ชมแน่นอนโอเค เดี๋ยวเจอกันครับผมกับช่อง J.boyfishing นะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับผม